มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork ครับ เรายังคงอยู่ในเกม Division สอง กันครับ ห่างหายกันไปนาน มานึกขึ้นได้ครับ ตามคำขอของน้องๆครับ พี่ครับ ผมจะทำ loadout และประโยชน์ของ loadout คืออะไร อ่า ที่แน่ๆครับ ก่อนอื่นต้องเท้าความเบาๆกันก่อนครับสำหรับเกมนี้จะมีภารกิจอยู่บางภารกิจครับ ไม่ว่าจะเป็น Raid หนึ่ง Raid สองนะครับ หรือว่า Incursion นะครับ เขาจะบังคับให้เราเล่นหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์ครับ เราถึงจะสามารถเปิดของพิเศษขึ้นมาได้ครับ ของพิเศษชิ้นนี้ก็นะ หายากอยู่เหมือนกันครับในแต่ละครั้ง แต่สำหรับเราเองนั้นนะครับ เราสามารถเล่นได้มากกว่าหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์ครับอ่าเพราะว่าเราสามารถสร้างตัวละครได้ แต่การสร้างตัวละครได้นั้น ชุดเกียร์หรืออาวุธที่จะพกติดตัวเราไปนั้น เราต้องมีใหม่ทุกตัวหรือเปล่าไม่จำเป็นครับ วันนี้เราจะมาใช้ประโยชน์จาก loadout ครับ เพราะว่าของที่เราตีบวกไปแล้วนั้นนะครับ เราสามารถใช้ร่วมกันได้ อ้าว สบายเลยสิ สบายกว่านั้นครับ เพราะเพื่อนๆสามารถใช้ loadout ได้ง่ายกว่าที่เห็นครับ วันนี้เราจะมาเข้าใจกันครับว่าทำอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เอาละเมื่อโม้ไปเยอะแล้ว ทีนี้เรามาดูเรื่องของ loadout กันก่อน เท้าความสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ loadout คืออะไร loadout คือการ save ชุดเซตของเราครับ ชุดเกียร์ชุดอาวุธของเราให้เป็นเซตเซตครับ เขาก็จะเรียกว่า loadout ครับสำหรับเกม Division นั้นจะมี loadout อยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบหก loadout ครับ เพื่อนๆสามารถ save ได้เลยครับ จะชุดบิวไหนของตัวเองก็ save ไว้ส่วนผมตัวนี้เป็นตัวที่สอง save เต็มหมดแล้ว สังเกตนะครับ ถ้าตัวละครไหนมีกล่องเป็นรูปสี่เหลี่ยมอยู่ งั้นแสดงว่าของอยู่ในกล่องครับ เราก็ loadout ของที่อยู่ในกล่องก็จะกลับมาที่ตัวเรา อย่างเช่นถุงมือครับ ก่อนหน้านั้นเป็นกล่องสี่เหลี่ยมตอนนี้ก็เข้ามาใช้งานได้ แค่นั้นเอง นอกจากนั้น loadout เรายังสามารถเปลี่ยนไอคอนได้นะครับ จะมีปุ่มด้านล่างเขียนว่า Option ลองสังเกตกันดูนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนไอคอนได้ เวลาเราจะหยิบใช้งานก็จะได้หาง่ายครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถ rename เปลี่ยนชื่อได้ด้วย แต่เกมนี้ไม่รองรับภาษาไทยครับ ถึงแม้ว่าจะมีคีย์บอร์ดภาษาไทย ก็ลองเปลี่ยนชื่อกันดูนะครับ เมื่อเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วว่าเราจะใช้ชุดนี้ในภารกิจไหนให้เหมาะสมก็เป็นอันจบง่ายดี นั่นคือ loadout ครับ นอกเหนือจากนั้นครับไปเห็นบิวใหม่ๆมาอยากจะสร้าง build แต่ loadout เราเต็มว้าเข้าใจนะครับเราอยากมีบิวใหม่ลองบิวใหม่แต่ loadout เราเต็มเราจะทำยังไงต่อก็ต้องลบครับเราก็ต้องไปเลือกครับว่าเอ๊บิวไหนเราไม่ค่อยใช้ครับแนะนำเลยครับบิวไหนไม่เคยใช้มาสามเดือนแล้วก็ลบไปเลยครับประมาณนั้นครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชุดหมอที่ผมลองดูครับ ลบ เราก็จะได้ช่องว่างเพิ่มขึ้นมาครับ สังเกตนะครับก็จะกด อาร์ สาม นะครับสำหรับคอนโซลจะอยู่ด้านล่าง คำว่า delete ครับอย่างเช่นชุดนี้อ่าเปล่าประโยชน์ก็ลบ มาส่วนสำคัญแล้วล่ะครับในบริเวณที่เราอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น safe house หรือ White House อยู่ข้างๆกล่องนะครับเมื่อเราใส่ loadout ไปแล้วนะครับจะสังเกตเห็นว่ามีเครื่องหมายถูกถูกถูกอยู่เราสามารถส่งของที่เราใส่อยู่นี้กลับไปที่กล่องเราได้นะครับเพื่อที่ตัวเราเองนั้นจะมีพื้นที่ในการเก็บชุดเพิ่มเติมครับอย่างตอนนี้ผมมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับผมก็จะเปลี่ยนไป loadout อื่นก่อนนะครับแล้วเราก็จะส่งชุดที่เราไม่ได้ใส่เข้ากล่องครับเข้าสู่ stash นะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับสลับ loadout ไปนิดหน่อยของที่เข้า stash นะครับก็จะมีรูปสี่เหลี่ยม ช่องว่างเราก็จะเหลือเยอะขึ้นครับ พูดง่ายๆก็คือจะมีเก้าชิ้นครับแต่ก่อนที่เราจะส่งไปนั้นอย่าลืมดูนะครับว่ากล่องของเราต้องมีพื้นที่เพียงพอในการจะส่งและเก็บ แล้วพี่ส่งไปทำไมครับอ้าวมาดูกัน logout ครับ เปลี่ยนตัวละคร ผมสร้างตัวละครไว้ทั้งหมดสี่ตัวครับ ตัวที่หนึ่งเอาไว้เล่นบ้างตัวที่สองตัวที่สามก็เอาไว้เก็บ ทรัพยากรนะครับตามช่องผมทำไว้ให้ดูแล้วนะ ทีนี้ผมจะมาตัวละครตัวที่หนึ่งครับ สิ่งที่เราทำอย่างนี้เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราไปทำภารกิจที่ต้องให้เล่นหนึ่งตัวละครหนึ่งอาทิตย์นั้น เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวละครของเราได้ครับ แล้วเข้าไปเล่นได้มีสี่ตัวละครนั้นหมายความว่าหนึ่งอาทิตย์ผมก็สามารถเล่นได้สี่ครั้งครับไม่งอไม่ต้องรอ เอาล่ะนี่คือข้อดีของการมีหลายตัวละครครับ เรามาเข้าใจในระบบของ loadout กันต่อครับ เมื่อเรามายืนอยู่ข้างๆ safe house และอยู่ข้างๆกล่องของเราครับ ตัวละครนี้ผมมีบิวเดียวครับ loadout เดียวงั้น save สำรองเพิ่มเติมเข้ามาครับทำสำเนาเป็น loadout ที่สองยังเป็นสาย skill โดนป้อมปืนอยู่นะครับ ของที่เราส่งมาก็จะอยู่ในกล่องนะครับตัวนี้ก็จะหยิบออกมาครับ ไม่ว่าจะเป็นเซนเอลโมหรืออะไรก็ตามนะครับ รวบลัดตัดตอนผมดึงมาเสร็จสับปุ๊บใส่ตัวเรียบร้อยครบทุกชิ้นเหมือนเดิมอ่าเหมือนตัวละครเมื่อสักครู่ครับเสร็จแล้วก็ save loadout ครับ ถ้าเราทำถูกต้องครับของชิ้นส่วนที่ลงมาใน Stash นะครับ mod ที่เสื้อหน้ากากและก็กระเป๋าจะตามมาด้วยนะครับ ถือว่าแชร์ร่วมกันครับ เวลาเพื่อนๆตีบวกไปแล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองทรัพยากรไปตีบวกทุกตัวณตอนนี้เราก็จะได้หนึ่ง loadout เป็นของเราเป็นที่เรียบร้อยครับ เพียงแต่ว่าสายความชำนาญพิเศษหรือ Specialization ของเรายังไม่ถูกใจก็กลับไปที่ White House เพื่อเปิดการใช้งานครับ
There's nothing like a crossbow with explosive bolts to give you bang for your buck.
ทีนี้ก็ Survivalist เสร็จแล้วก็อย่าลืมเช็คนะครับว่าให้เหมาะสมกับชุดของเราใช้ เอ อาร์ ก็อย่าลืมมาเปิด เอ อาร์ ส่วนสาย Specialist ตัวนี้ก็ให้เพื่อนได้ damage เพื่อนร่วมกันครับ เสร็จแล้วก็ save loadout ครับ เรียบร้อย พี่บอกว่าให้มีทุก loadout ใช่ไหม งั้น save สำเนาครับ เสร็จแล้วก็เลือก loadout ตัวนั้นครับ เปิด Specialist ครับครั้งนี้ไปเป็น Demolition List แล้วกัน เมื่อเปิด Demolition List เสร็จแล้วเราก็เซฟครับ แค่นั้นเอง เวลาเราจะใช้งานเพื่อนเขาบอกว่า เออ มี demo ไหม เราก็จะได้ไปที่ Loadout Demo
That'll do the trick.
มี Survivalist ไหม เราก็จะได้ไป Survivalist ครับ มีทุก Loadout จะได้ไม่ต้องกลับมาที่ White House เพื่อปิดเพื่อเปิดนะ เรียบร้อยเป็น demo แล้วก็เซฟ ก็ไปตัวถัดไปครับ ยังเหลือว่างอีกสักตัวนี่ อ่า เอาให้ครบ Firewall แล้วกัน ก็ไปเปิด Firewall แค่นั้นเองครับ อันนี้คือการเตรียมการสำหรับอีกหนึ่งตัวละครนะครับ ถ้าสรุปง่ายๆก็คือ ทุกตัวละครนั้นเราต้องมี loadout เหมือนกัน อุปกรณ์เหมือนกัน เท่านั้นเอง เมื่อใช้งานเสร็จแล้วก็จับโยนเข้ากล่อง จับโยนเข้ากล่อง lock out ตัวนั้นก็ดึงออกมาจาก stash ก็ใช้งานได้เลยครับ แทบไม่ต้องมาหยิบใส่ทีละชิ้นเลยครับ เมื่อไรก็ตามที่เราทำ loadout ครบนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องมาหยิบใส่ทีละตัวเลยครับ ตอนนี้ผมมีสาม loadout ผมก็จะเก็บเข้า stash นะครับ เปลี่ยนชุด เซนรอสักพักครับ อ่า ทุกอย่างไปอยู่ที่กล่องเรียบร้อย Logout เมื่อใช้งานเสร็จก็แค่นี้เองครับ Logout ไปอีกตัวละครที่อีกตัวละครนั้นก็มี loadout ตัวเดียวกัน เปิดขึ้นมาครับ ยืนอยู่ใกล้ๆกล่อง แล้วก็ไปที่ loadout แล้วก็เลือกครับ เขาก็จะให้ของจากกล่องมาที่ตัว ไม่ต้องมาหยิบทีละตัวเลย อ่า แค่นี้เองครับ ง่ายๆ ใช้เสร็จ เปลี่ยน loadout ยัดใส่กล่อง logout อีกตัว ก็ใช้งานได้เลย เอาละประหยัดเลยสบายเลย เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดี